ภาควิชาพืชไร่นาเนี่ยจะสอนให้คิดเชิงระบบนะครับ แล้วก็สามารถแก้ปัญหา นะครับ คิดสร้างสรรค์งานเพื่อประเทศชาติและหน่วยงานนะครับ
อาจารย์เป็นอาจารย์ที่น่ารักมาก ให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน แล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตส่วนตัว
ทุกครั้งที่พี่ไปทำงานมักจะมีคำถาม เสมอเสมอว่า พี่จบคณะอะไรมาทำไมพี่ได้มาทำงานตรงนี้ พี่ก็จะตอบเขาด้วยความภาคภูมิใจเสมอว่า พี่จบคณะเกษตรภาควิชาพืชไร่นา
เพราะฉะนั้นความรู้ของเราเนี่ยเรามองว่าเราเอาไปช่วยเกษตรกรได้ แต่ที่สำคัญจริงๆ ลึกๆจริงๆเลยเนี่ย บรรยากาศการเรียนเนี่ยมันชิลๆสบายๆโดนใจขาโจแบบพี่
เราอยู่กันเหมือนเป็นครอบครัวค่ะ คือเราสามารถปรึกษาปัญหากับรุ่นพี่ อาจารย์ เพื่อนๆ หรือรุ่นน้องนะคะ ให้คำปรึกษากันได้หมด
อาจารย์ต่างๆที่มาสอนผมส่วนใหญ่เป็นอาจารย์ที่ จบ จากต่างประเทศมาทั้งนั้นเป็นอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ได้ถ่ายทอดความรู้มาให้ผมอย่างมากมาย
มีความเป็นพี่เป็นน้อง มีสังคมดีๆ เจออาจารย์ที่น่ารัก อาจารย์และบุคลากรทุกคนใส่ใจนิสิตและเราสนิทกันทุกคนในภาคค่ะ
ถามว่าจบมาจะไปทำอะไร ถ้าเป็นงานทางราชการ ก็มีงานหลากหลายให้น้องๆเลือกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักวิชาการเกษตร ที่กรมวิชาการเกษตรนี่แหละค่ะ หรือนักส่งเสริมการเกษตรของกรมส่งเสริมการเกษตร หน่วยงานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับสวัสดีนิสิต ปีหนึ่งคณะเกษตรนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างการ ตัดสินใจเลือกภาควิชานะครับก็ผมในฐานะหัวหน้าภาควิชาพืชไร่นานะครับคณะเกษตรก็ขอให้ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาควิชาพืชไร่นานะครับถ้าหากเรามองว่าดูจากชื่อว่าพืชไร่นาเนี่ยเราอาจจะมองแค่ว่าเฮ้ยเป็นพืชที่ปลูกเป็นไร่ๆหรือปลูกในนานะครับแต่ว่า อยากให้เห็น ให้นิสิตเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นก็คือว่าภาควิชาพืชไร่นาเนี่ยมาจากภาษาอังกฤษว่า agronomy นะครับ agronomy เนี่ย มันพูดถึงหลักการคือการผลิตพืชในพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับใช้วิทยาการจัดการวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับตั้งแต่เรื่องพันธุกรรมตั้งแต่เรื่องสรีรวิทยาตั้งแต่การจัดการดินนะครับโรคและแมลงต่างๆหรือแม้กระทั่งการเก็บเกี่ยวนะครับอันนี้ตลอดห่วงโซ่ของการผลิตเลยนี่คือเรียกว่า พืชไร่นาถ้าเราจะให้คำจำกัดความของภาควิชาพืชไร่นาคือว่าการจัดการการผลิตพืชโดยใช้วิทยาศาสตร์ทางด้านต่างๆมาผนวกเพื่อให้ผลิต พืชได้ปริมาณและคุณภาพตามที่ตลาดต้องการนี่คือภาควิชาพืชไร่นาครับอย่างไรก็หากนิสิตสนใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็แวะมาที่ภาควิชาพืชไร่นานะครับก็สถานที่ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับปั๊มปตทปั๊มปตทที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับก็คือสามารถหาหรือสามารถมาพูดคุยกับอาจารย์ที่ภาควิชาทุกคนทุกท่านนะครับว่าเราสนใจหรือเรายังข้องใจหรือเรายังไม่ทราบว่าพืชไร่นานี้เรียนเกี่ยวกับอะไร หรืออนาคตการทำงานเป็นอย่างไรนะครับแต่ตอบได้เลยครับภาควิชาเป็น ภาควิชาที่เกี่ยวข้องกับการผลิตพืชใน พื้นที่ของประเทศผู้คนเกี่ยวข้องเยอะมี impact ต่อสังคมแน่นอนครับก็ขอ ฝาก ข้อคิดนะครับหรือขอฝากภาควิชาพืชไร่นา สำหรับการตัดสินใจในการเลือกครั้งนี้ด้วยครับ
ภาควิชาพืชไร่นา คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นภาควิชาเริ่มแรกของคณะเกษตร ที่ได้ก่อตั้งมากว่า เจ็ดสิบห้า ปี ตั้งแต่ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ภาควิชาพืชไร่นาเปิดสอนหลักสูตรทางด้านพืชไร่ ตั้งแต่ปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอก โดยเน้นหลักการและองค์ความรู้ขั้นสูงการวิจัยทางด้านพืชเศรษฐกิจ เช่น ข้าว ข้าวโพด มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน อ้อย ยางพารา พืชพลังงาน และพืชวงศ์ถั่ว งานวิจัยและหลักสูตรที่เปิดสอน มีเทคโนโลยีและองค์ความรู้ที่ทันสมัยสำหรับการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตผ่านการศึกษาและทดลองในด้านการปรับปรุงพันธุ์พืช สรีรวิทยาการผลิตพืช วิทยาการวัชพืช วิทยาการเมล็ดพันธุ์และเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยว รวมถึงอุตุนิยมวิทยาเพื่อการเกษตรที่สอดคล้องกับอุปสงค์ด้านอาหาร อาหารสัตว์ และ พลังงาน Food Feed and Fuel ภาควิชาพืชไร่นาได้ผลิตบัณฑิตปริญญาตรีกว่า สี่พัน คน รวมถึงมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตโทเอกที่มีคุณภาพกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ตาม พรบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บัณฑิตที่จบภาควิชาพืชไร่นา ได้เป็นผู้นำด้านบริหารและการศึกษาทั้งภาครัฐและ เอกชน ตั้งแต่ตำแหน่ง องคมนตรี ปลัดกระทรวง อธิบดีกรม ผู้อำนวยการศูนย์สถาบัน ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทด้านการเกษตรชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่แหยมนะคะ วิไลวรรณพรหมคำพี่เป็นศิษย์เก่ามหาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ เค ยู สามเก้า นะพี่เข้าเรียนป.ตรีทางด้าน พืชไร่นะคะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็มาเรียนป.โท พืชไร่อีกเช่นกันในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ค่ะ การเรียนพืชไร่เนี่ยความรู้เนี่ยมันค่อนข้างกว้างครอบคลุมพืชเศรษฐกิจของประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าวอ้อยปาล์มน้ำมันยางพารา มันสำปะหลังและพืชไร่ตระกูลถั่ว เพราะฉะนั้นความรู้ของเราเนี่ยเรามองว่าเราเอาไปช่วยเกษตรกรได้ แต่ที่สำคัญจริงๆลึกๆจริงๆเลยเนี่ย บรรยากาศการเรียนเนี่ยมันชิลๆสบายๆโดนใจขาโจแบบพี่เราจบพืชไร่มา แต่เราทำทุกอย่าง นะในเรื่องของงานการเงินไม่เกี่ยวเลยแต่เราก็ช่วยทำนะการเป็นพิธีกรเราก็ต้องเรียนรู้ ทำทุกอย่างที่ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็ตาม สิ่งต่างๆพวกนี้มันเป็นประสบการณ์ให้เราสามารถที่จะ เติบโตแล้วก็พร้อมที่จะ มีความก้าวหน้าในอนาคตข้างหน้าได้ซึ่งเราไม่รู้หรอกค่ะว่าเติบโตมาแล้วเราจะเป็นอะไรแต่ว่าให้เราตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็แล้วกัน
สวัสดีครับ ผมนายดนัย นาคประเสริฐ จบปริญญาโทและปริญญาตรีจาก ภาควิชาพืชไร่นามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เริ่มเรียนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ เกษตร เค ยู รุ่น สี่สิบ นะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพกรมวิชาเกษตร รับผิดชอบงานวิจัย ด้านเทคโนโลยีชีวภาพสนับสนุนงานวิจัยของราชการของกรมวิชาเกษตรและมหาวิทยาลัยนะครับ วิชาพัฒนาเนี่ยจะสอนให้คิดเชิงระบบนะครับ แล้วก็สามารถแก้ปัญหา นะครับ คิดสร้างสรรค์งานเพื่อประเทศชาติและหน่วยงานนะครับ แต่อยากจะให้ท่านร่วมทำกิจกรรมกับมหาลัยให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า ชีวิตที่ท่านเรียนมหาลัยเนี่ยท่านมีพี่มีเพื่อนมีน้องนะครับ มีครูบาอาจารย์ คอยช่วยเหลือนะครับ แต่ถ้าชีวิตจริงท่านออกทำงานเนี่ยท่านจะพบคนอีกมากมายนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากที่ท่านเรียนในมหาลัยครับ
สวัสดีค่ะ สุวรรณางามผ่องใสผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงาน กรมวิชาการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่จบการศึกษาในระดับปริญญาโทด้านปรับปรุงพันธุ์พืชไร่นะคะจากภาควิชาพืชไร่นาคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ณ ทุกวันนี้ก็ยังระลึกถึงคณาจารย์ทุกท่านที่มีพระคุณระลึกถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและบรรยากาศของความรักความผูกพันความเป็นกันเองในการใช้ชีวิตในภาควิชาพืชไร่นาจากพี่สู่น้องเสมอมา ความรู้ที่ได้จากการเรียนในภาควิชาพืชไร่นา ถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากที่ทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจ ด้านพืชไร่โดยเฉพาะด้านปรับปรุงพันธุ์พืชมากยิ่งขึ้นนะคะ และเป็นสิ่งที่ผลักดันให้ตัวเองเนี่ยอยากทำงานรับราชการในเวลาต่อมาแต่พอ เข้าปีสามปีสี่ไม่เคยได้ขุดดินอีกเลยนะคะเรียน วิจัยและพัฒนาทางด้านเกษตรอย่างเข้มข้นทั้งหมดเลย
พี่เริ่มเรียนพืชไร่ เข้าเรียนปริญญาตรีตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะแล้วก็ปีสองก็เลือกภาควิชาก็เลือกภาควิชาพืชไร่นานะคะพอจบปริญญาตรีแล้วอะค่ะก็เรียนต่อปริญญาโท พืชไร่นาในสาขาสรีรวิทยาค่ะ ปัจจุบันพี่ดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาระบบบริหารของกรมวิชาการเกษตรค่ะสิ่งที่มีความประทับใจแล้วก็มีความผูกพันต่อภาควิชาพืชไร่นานะคะก็น่าจะเป็นเรื่องของเพื่อนๆที่มีความจริงใจแล้วก็เป็นเรื่องของพี่น้องพืชไร่ที่เรามีความผูกพันมีการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันตลอดไม่ว่าเราจะจบไปนานแค่ไหนเวลาภาควิชาพืชไร่ต้องการให้เรารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลืองานเนี่ยเราก็ยินดีที่จะมาร่วมงานกัน การที่เราเรียนพืชไร่มาเนี่ยพื้นฐานทั้งปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยสอนให้เรารู้จักเป็นคนที่มีการวางแผนเมื่อลงมือปฏิบัติเนี่ยก็จะคอยติดตาม ว่ามันเป็นไปตามแผนหรือเปล่านะคะแล้วก็คอยแก้ไขปรับปรุงอยู่อย่างสม่ำเสมอ
สวัสดีครับผมผมสมชายวุฒิพรมาตรี จบคณะเกษตรภาควิชาพืชไร่นาปี สองห้าสองห้า สองห้าสองหกนะครับ ปัจจุบันผมทำงานในตำแหน่งประธานบริษัท Extra Agrochemical และก็บริษัทในเครืออีกสองบริษัท ส่วนใหญ่เป็นงานด้านนโยบายเป็นงานด้านการต่างประเทศด้านการผลิต และด้านการ จัดจำหน่ายหรือฝ่ายขายนั่นเองนะครับภาควิชาพืชไร่นา เป็นภาควิชาที่จะเน้นเกี่ยวกับทางด้านพืชด้านเมล็ดพันธุ์ นอกจากนี้ยังเน้นในด้านสารป้องกัน ปราบวัชพืชอีกด้วยบางท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าจะเรียนด้านพืชอย่างเดียวแต่ส่วนใหญ่เรียนหลายด้านรวมกันนะครับนิสิตปีหนึ่งบางท่านอาจจะเข้าใจว่า จบพืชไร่อาจจะ ด้าน ทำปลูกข้าวหรือว่าทำไร่ทำนาอย่างเดียวไม่ใช่นะครับมีทั้งพวกเมล็ดพันธุ์มีทั้ง ด้านปุ๋ยที่เราเรียนด้วยและมีทั้งด้าน เทคโนโลยีในการกำจัดศัตรูพืชเช่นวัชพืชเป็นต้นนะครับ หลายคนก็สงสัยว่าการ เรียนพืชไร่นาจบไปแล้วจะไปทำอะไรมีอยู่สองส่วนนะส่วนหนึ่งก็ รับราชการนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ทำงานด้านเอกชน ด้านรับราชการนะครับก็มี ทางด้านกรมส่งเสริมการเกษตรมีด้านกรมวิชาการเกษตร นิสิตที่จบภาควิชาพืชไร่นาก็ไปทำงานในส่วนที่ต่างๆจนขึ้นเป็น อธิบดีมั่งรองอธิบดีมั่งจนถึงเป็นปลัดกระทรวงนะครับซึ่งขณะนี้หลายท่านก็ทราบอยู่นะปลัดกระทรวงเกษตรก็จบภาควิชาพืชไร่นานะครับด้านเอกชนก็มีบริษัททางด้านปุ๋ยบริษัททางด้านสารเคมี ป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะครับซึ่งก็รองรับนิสิตที่จบใหม่มากมายนะครับในในทุกๆปีเพราะประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศเกษตรกรรมร้อยละหกสิบของประชากรส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพด้านเกษตรนะครับ น้องๆที่มาเรียนภาควิชาพืชไร่นา ก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจบไปแล้วจะหางานไม่ได้ซึ่งทางด้านเอกชนรองรับอีกอีกมากมายนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อปุ๊บปั๊บนะคะ นางสาวสรัญญาบุราณค่ะ นิสิตภาควิชาพืชไร่นาชั้นปีที่สี่ค่ะ แอกกี้เจ็ดสิบหกค่ะ ก็ ขึ้นชื่อว่าพืชไร่นาใช่ไหมคะ ก็เป็นสาขาวิชาที่เรียนเกี่ยวกับพืชไร่ แล้วก็เป็นพืชเศรษฐกิจค่ะ ซึ่งพืชเศรษฐกิจนี้ก็คือพืชต่างๆที่ให้ผลผลิตในปริมาณมาก แล้วก็เป็นพืชที่สำคัญของประเทศไทยนะคะ สร้างรายได้ หลักให้แก่ประเทศไทยนั่นเองค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้าเรียนในสาขาวิชานี้จะสามารถต่อยอดไปในอาชีพต่างๆ หรือว่าสายงานต่างๆ ได้อย่างมากมายนั่นเองค่ะ ทางภาคนะคะที่หลักๆเน้นเลยนี่ก็จะมีแบ่งเป็น ในทางด้านของการปรับปรุงพันธุ์พืชทางสรีรวิทยา แล้วก็ทางด้านเทคโนโลยีเมล็ดพันธุ์นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเราสามารถที่จะเรียนศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าต่อยอดในระดับปริญญาโทปริญญาเอกได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ เราในภาควิชาพืชไร่นาเราสามารถเลือกนะคะ วิชาเฉพาะเลือกต่างๆ ได้ตามที่เราสนใจนั่นเองค่ะ ก็เป็นถือว่าเป็นอีกภาคหนึ่งเลยนะคะที่ มีความอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองนะคะสำหรับนิสิตแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษา เราเวลาเราอยู่ในภาคใช่ไหมคะ ถ้าเจออาจารย์นี้แล้วก็สามารถทักทายเข้าไปพูดคุย หรือไม่ก็ไปขอตังค์แกซื้อข้าวให้แกเลี้ยงข้าวอะไรอย่างเงี้ยได้ เพราะว่าแกจะเป็นกันเองมากเลยค่ะสำหรับอาจารย์ภาควิชานี้ แล้วก็อาจารย์มีความใส่ใจ มีความ เป็นกันเองมากให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องค่ะโดยเฉพาะเรื่องปัญหาพิเศษนะคะ ใครที่สนใจพืชอะไรก็สามารถเข้าไป สอบถามได้เพิ่มเติมได้กับอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในพืชต่างๆได้นั่นเองค่ะ ก็สุดท้ายนี้นะคะก็อยากแนะนำให้น้องๆนะคะ ลองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวพืชไร่นาของเรานะคะ รับรองว่าถ้าได้เข้ามาแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ชื่อจารุการเอี่ยมสุวรรณค่ะ ชื่อเล่นชื่อไอนะคะ อยู่ชั้นปีที่สี่ค่ะ ตำแหน่งรองเฮดฟาร์มพืชไร่ค่ะ ที่บ้านมีกิจการเกี่ยวกับทางด้านพืชไร่อยู่แล้ว ก็เลยเลือกภาควิชาพืชไร่นาเพื่อจะนำความรู้ที่ได้อะค่ะ ไปปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ประยุกต์ใช้เกี่ยวกับการเกษตรที่บ้าน แล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปส่งเสริมให้กับเกษตรกรแถวบ้านได้เรียนรู้แล้วก็ได้ประยุกต์ใช้ในการทำการเกษตรต่างๆค่ะ เราอยู่กันเหมือนเป็นครอบครัวค่ะ คือเราสามารถปรึกษาปัญหากับรุ่นพี่อาจารย์เพื่อนๆ หรือรุ่นน้องนะคะ ให้คำปรึกษากันได้หมด
สำหรับน้องๆปีหนึ่งที่กำลังสนใจภาควิชาพืชไร่นานะคะ ตอนที่พี่เลือกนะคะ พี่เห็นว่าภาควิชานี้เป็นภาควิชาที่ เป็นอันดับต้นๆของคณะเรานะคะ ความเป็นพืชไร่นานะคะ มีความตรงกับความเป็นตัวตนของพี่ จึงเป็นเหตุผลที่เลือกเรียนภาควิชาพืชไร่นาเป็นอันดับหนึ่ง ภาคของเราเรียนวิชาการอย่างเข้มข้นค่ะ เราได้เรียนครอบคลุมทุกแขนงวิชาของสายวิทย์และคณะเกษตรของเรานะคะ และเรียนอย่างลงลึก ซึ่งความรู้เหล่านั้นนะคะ เป็นประโยชน์อย่างมากในชีวิตประจำวันพี่ทุกวันนี้ เพราะว่าเราได้เรียนรู้เยอะ เราก็มีความรู้ติดตัวมาเยอะค่ะ ทำให้พี่สามารถเอาตัวรอดได้มาถึงทุกวันนี้ค่ะ
พี่เอ้าสุภาวดีหงส์พันกุลค่ะ พี่จบคณะเกษตรภาควิชาพืชไร่นาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ค่ะ ก็ถ้านับรุ่นพี่ก็จะอยู่รุ่นที่ สี่สิบแปด นะคะ ปัจจุบันพี่เอ้าทำงานอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆภายใต้ชื่อแบรนด์พันแสงฉาย ก็งานหลักๆก็รับจัดเบรกประชุมแล้วก็รับจัดงานเลี้ยงทั่วไป รับทำอาหารกล่องแล้วก็อาหารว่างนะคะ ถ้าให้พูดถึงเรื่องความประทับใจในภาควิชาพืชไร่นาเนี่ย พี่ก็จะบอกว่าพี่ประทับใจที่สุดในเรื่องของความผูกพันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องที่เขาถ่ายทอดกันมารุ่นสู่รุ่นเป็นเวลากว่า เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ทุกครั้งที่พี่ไปทำงานมักจะมีคำถามเสมอเสมอว่าพี่จบคณะอะไรมาทำไมพี่ได้มาทำงานตรงนี้ พี่ก็จะตอบเขาด้วยความภาคภูมิใจเสมอว่าพี่จบคณะเกษตรภาควิชาพืชไร่นาทุกคนก็จะเฮ้ยทำไมจบเกษตรจบพืชไร่นาแล้วมาทำงานตรงนี้ได้ยังไง พี่ก็จะบอกเลยว่าพืชไร่เราอ่ะไม่ได้สอนให้เราเฉพาะในตำรานะคะ เขาก็สอนให้เราเรียนรู้วิถีการดำเนินชีวิตด้วย แล้วก็สอนให้เราเป็นคนที่รู้จักคิดเป็น สำคัญที่สุดก็คือเขาสอนให้เราติดดินสู้งานแล้วก็มีความอดทน ไม่ได้เอาความเหนื่อยยากมาเป็นอารมณ์ในการใช้ชีวิตนะคะ น้องๆหลายคนอาจจะมีคำถามในใจนะคะว่าถ้าเรียนจบภาควิชาพืชไร่นาไปแล้วเนี่ยจะทำงานอะไร พี่ตอบได้เลยนะคะว่าน้องสามารถทำอะไรก็ได้ที่น้องอยากจะทำน้องจะเป็นอะไรก็ได้ เท่าที่น้องอยากจะเป็นได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่พี่บอกหลายสิ่งหลายอย่างที่พืชไร่สอนเราเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับลดอีโก้ในตัวเราลงโดยอัตโนมัติ พอเราไม่มีอีโก้เนี่ย มันก็จะไม่มีการตีกรอบทางด้านความคิดและก็การเรียนรู้ของเรานะคะสำหรับพี่นะคะ ก็พี่คิดว่าภาควิชาพืชไร่นาเนี่ยดีที่สุด แล้วก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคน มาเรียนภาควิชาพืชไร่นาเหมือนกับพี่นะคะ แล้วก็ขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็เรียนอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คิดว่าการที่น้องๆที่อยากจะเข้าเรียนที่ภาควิชาพืชไร่นาเนี่ย ก็จะต้องมีความชอบเป็นทุนอยู่แล้วแหละ แล้วก็จะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยว่าตัวเองอยากจะเป็นอะไรในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ตั้งใจเลือกตามเป้าหมายที่ตั้งไว้
เราฟังดูชื่อว่ามีแต่พืชไร่และนามันไม่ใช่นะครับมันจะมีทั้งเทคโนโลยีด้านเมล็ดพันธุ์สารป้องกันกำจัดศัตรูพืชเช่นปราบวัชพืชเป็นต้นนะครับซึ่งก็อยู่ในภาควิชา พืชไร่นาการให้น้ำการให้ระบบน้ำก็อยู่ใน ของภาควิชาพืชไร่นาด้วยซึ่งจะได้เรียนรู้ต่างๆด้านพืชทุกอย่างนะครับ ด้านพืชไร่นาคือพืชศาสตร์ในสมัยก่อนนะครับซึ่งเป็น ศาสตร์พื้นฐานของวิชาพืชนะทั้งหมด
ก็ขอเชิญชวนน้องๆนะคะให้มาเป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาพืชไร่นาเรากันค่ะ การเรียนพืชไร่ ได้อะไรมากกว่าที่น้องๆคิดแน่นอนค่ะ
สำหรับน้องๆที่กำลังมองคณะเกษตรภาควิชาพืชไร่นาของเราอยู่นะคะ พี่อยากเชิญชวนน้องๆมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราค่ะ มีความเป็นพี่เป็นน้อง มีสังคมดีๆ เจออาจารย์ที่น่ารัก อาจารย์และบุคลากรทุกคนใส่ใจนิสิตและเราสนิทกันทุกคนในภาคค่ะ ฝากภาควิชาพืชไร่นาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของน้องๆทุกคนด้วยนะคะ
ค่ะฝากถึงน้องๆที่จะเลือกภาควิชานะคะ ไม่ว่าจะเลือกภาควิชาอะไรก็ตาม ก็อยากให้น้องๆคิดถึง สิ่งที่ตัวเองถนัดสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็มองถึงอนาคตว่าเราจบไปเราอยากทำอะไร แล้วเราจบไปแล้วชอบอะไร
พี่อยากก็อยากจะฝากน้องๆนะคะว่าในการที่เราจะตัดสินใจเลือกอะไรก็ตามเนี่ยเราถามใจตัวเราเองให้ชัดๆเลยว่า เราชอบเราสนใจอะไรแล้วเราก็ตัดสินใจเลือกเลยเมื่อเลือกแล้ว ไม่ต้องคิดอะไรแล้วนะคะตั้งใจทำตรงนั้นให้ดีที่สุดและที่สำคัญมันจะเป็นตอบโจทย์ตอนที่น้องสัมภาษณ์เข้าทำงานด้วยว่าน้องสามารถทำงานเป็นทีมกับคนอื่นได้หรือไม่นะคะท้ายที่สุดนี้นะคะพี่แหยมยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวพืชไร่ค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ